สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนเพจทุกท่านนะครับ ผมกิตติฟอร์ดป้ายแดงแต่งจัดเต็มครับ เพจที่การันตีว่าโปรโมชั่นดีที่สุดณขณะนี้นะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ครับ พาแฟนเพจทุกท่านครับมาชมรถที่แต่งหล่อส่งมอบครับ บอกได้คำเดียวว่าหล่อมาก จะเป็นรุ่นไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ คันนี้นะครับก็จะเป็น DBL XLT นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับผมแต่ง WIDE BODYKIT อเมริกันแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชุดแต่งของคันนี้ทีละรายการนะครับ ว่าจะมีชุดแต่งอะไรมาฝากแฟนเพจกันบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับผมบนฝากระโปรงนะผมก็ขึ้นรูปใหม่ครับเป็นแบบใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ สไตล์อเมริกันแบบนี้เลยนะครับ ผมจะมีตะข่ายตรงนี้ครับช่วยระบายความร้อนในห้องเครื่องยนต์ได้ดีมากๆครับ ขยับลงมาอีกนิดนึงครับ คุณลูกค้าก็จะพบกับไฟ built-in ครับสีส้มสีส้มแบบนี้ สาม จุดเลยนะครับผมแล้วก็ตัวหนังสือ Ford ครับ FORD ครับก็จะทำเป็นสีเทาครับ ตัดใส่เข้าไปในรถคันนี้แล้วก็จะ match กับรถคันนี้มากๆครับกระจังหน้าก็จะใหญ่มากๆครับแบบนี้เลยนะผม Import เข้ามาจากอเมริกาเลยนะครับ แล้วก็ไฟหน้าครับ ก็จะอัปเกรดมาใหม่ครับ ไฟแบบนี้เขาเรียกว่าไฟ F Sport นะครับ ดวงใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ Import เข้ามาครับ จะเป็น แอล อี ดี ครับ โดดเด่นแบบนี้ครับ ตรงไฟก็จะเป็นไฟลูกแก้วครับผม แล้วก็ด้านล่างครับก็จะมีไฟ Daylight ครับแบบนี้เลยนะครับ ผมเป็น แอล อี ดี ห้า จุดแบบนี้นะครับผมมองเข้าไปแล้วโดดเด่นมากๆนะครับ ชายด้านล่างครับผมเรา กันชนล่างนะครับเราก็เปลี่ยนออกทั้งชิ้นแบบนี้นะผมก็คือใส่ชุด body kit เข้าไปกับคันนี้นะผมแล้วก็กันแข็งด้านล่างครับก็ทำสีเป็นสีเทาครับ match กับรถคันนี้มากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูชุดแต่งด้านข้างกันนะครับ ว่าจะมีอะไรมาฝากแฟนเพจกันบ้างนะครับผม คิ้วล้อครับก็จะมาพร้อมกับชุด WIDE BODYKIT ของอเมริกันครับใส่เข้าไปในคันนี้ครับก็จะ match มากๆครับสังเกตดูด้านข้างครับผมก็จะล้ำออกมาด้านละประมาณ เจ็ด นิ้วเลยนะครับผมทำให้รถคันนี้มีมิติที่ใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นนั่นเองนะครับผมเห็นสูงๆขึ้นแบบนี้นะครับผมก็ยกด้านหน้าขึ้น สาม นิ้วด้านหลัง สอง นิ้วนั่นเอง ชุดยกก็จะ ปรับเปลี่ยนในส่วนของครับปีกนกปรับองศาครับของ ที ที เอ็น นั่นเองครับทำให้รถไม่เกิดอาการกินหน้ายางครับพร้อมกับ เปลี่ยนในส่วนของโช้คครับผมแล้วก็มาพร้อมกับ sub tank สีแดงแบบนี้ปรับได้ แปด ระดับเลยก็ว่าได้นะครับผม แล้วก็ยางครับยางใหญ่ ๆ แบบนี้ครับก็จะเป็นยางแอมครับหรือยาง เอ็ม ที นะผม mud terrain นั่นเองครับวิ่งได้กับทางที่เป็นขรุขระทางวิบากนี้ก็จะวิ่งได้ดีมากๆครับซีรีส์เบอร์ยางครับ สามสองห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบสอง นั่นเองครับ มาพร้อมกับแม็กครับลาย Eagle View ครับ ออฟลึกถึงลบสี่สิบสี่ นั่นเองครับผมทำเป็นสีดำครับ ตัดขอบเฉดสีด้วยสีเงินครับ ใส่เข้าไปแล้วให้ความรู้สึกที่แข็งแกร่งและก็ดุดันมากๆครับ แล้วก็ครอบแก้มด้านข้างครับ ก็จะเป็นแบบครีบฉลามแบบนี้เลยนะผม ไฮไลท์อีกหนึ่งจุดครับ กระจกมองข้างครับ ก็จะใหญ่มากๆครับเขาเรียกว่ากระจกแบบหูช้างนะครับทำเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะผมโดดเด่นมากๆเลยก็ว่าได้ครับ ก็จะมีมิติสองแบบครับ ด้านบนก็จะมอง ไกลนะครับ ด้านล่างก็จะมองใกล้นั่นเองครับ ไฮไลท์อีกจุดหนึ่งครับ บันไดข้างครับก็จะเป็น e-board แบบนี้เลยนะครับผม เวลาคุณลูกค้าเปิดประตูครับ บันไดก็จะลงมารองรับแบบนี้ทำให้คุณลูกค้าก้าวขึ้นไปในตัวรถได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ เวลาคุณลูกค้าปิดประตูครับ บันไดก็จะเก็บขึ้นครับ แบบเรียบร้อยแบบนี้เราไปดูชุดแต่งด้านหลังกันนะครับ ว่าจะมีอะไรมาฝากแฟนเพจกันบ้างครับ มาชมพร้อมๆกันนะครับผม ไฟท้ายครับก็อัปเกรดมาใหม่ครับ Import มาจากอเมริกันเช่นเดียวกันครับ จะเป็นทรง V แลนนั่นเองนะผมเป็นรูปตัว U แล้วก็รูปเลขศูนย์ด้านล่างครับ จะเป็นแบบ แอล อี ดี นั่นเองนะครับผมใส่เข้าไปกับรถคันนี้ match มากๆเลยนะครับผม แล้วก็การกระแทกด้านหลังครับตัวหนังสือ Ford FORD ครับทำเป็นสีเงินนั่นเองนะครับ ใส่เข้าไปแล้วโดดเด่นมากๆครับ แล้วก็จะมีสปอยเลอร์หลังแบบนี้เลยนะครับผมจะมากับชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Body Kit นั่นเองนะครับผม แล้วก็ กันชนหลังครับ งานก็จะเป็นของ ที ที เอ็น ครับ เป็นแบบ two step นั่นเองครับทำให้คุณลูกค้าก้าวขึ้นไปในกระบะได้อย่างง่ายดายมากขึ้นยิ่งขึ้นครับ เซ็นเซอร์ถอยครับ สี่ จุดก็ยังอยู่ครบนะครับผมพร้อมกับไฟ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะครับผม เราทราบชุดแต่งรอบคันของคันนี้แล้วเราไปดูออปชันภายในตัวรถคันนี้นะครับผมว่าจะมีออปชันอะไรมาฝากแฟนเพจทุกท่านกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันนะครับผม ภายในตัวรถของคันนี้นะครับ ก็จะให้เฉดสีครับที่เป็นสีดำนะครับผมง่ายต่อการทำความสะอาดมากๆนะครับผมพวงมาลัยครับก็จะเป็นแบบ multifunction ครับคุณลูกค้าสามารถรับโทรศัพท์ปรับเครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัยครับแล้วก็จะมีฟังก์ชันล็อกความเร็วให้กับคุณลูกค้าด้วยนั่นเองครับจะเป็น power ไฟฟ้าครับเบาแล้วก็ง่ายต่อการ control มากๆนั่นเองนะครับผม หน้าจอด้านหน้าครับประกอบด้วยครับเรือนไมล์วัดรอบแล้วก็หน้าจอแสดงผลตรงกลางครับคุณลูกค้าสามารถตั้งค่าต่างๆเกี่ยวกับตัวรถได้ที่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับผมหน้าจอเครื่องเล่นครับก็จะเป็น Sync สามไซส์แปดนิ้วครับติดตั้งจากโรงงานให้กับคุณลูกค้าครับ เป็นเมนูภาษาไทยครับง่ายต่อการใช้งานมากๆครับคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาหก สปีด เจ็ด กับเกียร์ถอยนั่นเองนะครับผมกระจกมองข้างครับก็จะเป็นปรับและพับด้วยไฟฟ้าครับระบบไฟหน้าครับก็จะเป็นสองโหมดครับเป็นธรรมดาหรือออโต้ก็ได้คุณลูกค้าสามารถเลือกใช้งานได้นะครับผมกระจกหน้าต่างครับสี่บานครับก็จะเป็นไฟฟ้าแล้วก็จะเป็นออโต้ด้านคนขับนั่นเองนะครับเราทราบของแต่งรอบคันทราบออปชั่นของรถคันนี้แล้วเราไปดูโปรโมชั่นด้านหน้ากันนะกันนะครับว่า สี่ประตู XLT เกียร์ธรรมดาที่แต่งด้วยชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Body Kit คันนี้นะครับ มีโปรอะไรมาฝากแฟนเพจทุกท่านกันบ้างครับ ไปชมพร้อมๆกันนะครับผมสี่ประตู XLT นะครับก็จะมีให้คุณลูกค้าเลือกทั้งหมด หก สีดังนี้เลยนะครับ สีขาว สีดำ สีเงิน สีแดง สีน้ำเงิน และสีเทาทุกสีราคาเท่ากันไม่มีบวกเพิ่มครับ โปรเราจะดาวน์เริ่มต้นเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับผม สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ผ่อนก็สบายมากๆเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย เท่านั้นเองนะครับผม หรือคุณลูกค้าอยากให้แต่งเหมือนคันรีวิวแบบนี้เลยก็ได้นะครับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Body Kit ก็ได้นะครับผมติดต่อเข้ามาหากิตติได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า หก สาม สี่ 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 ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า หก สาม สี่ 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 หรือจะ inbox มาที่เพจกิตติฟอร์ดป้ายแดงแต่งจัดเต็มก็ได้นะครับ ยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับผมขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กิตติด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม
Everybody shake it, baby.